เบิ่งครับสวัสดีครับพี่น้องเบิ่งมาเบิ่ง
มาเบิ่งครับเบิ่งปลาครับผม
ปลาเพิ่นยุกเขาเอิ้นหยังก็ยุกเหาะบ่อาจารย์เติร์ดแล้วเอาเหาะขึ้นมานี่ครับ
เนาะเน้นไอ้โจมโจมปลาครับโจมปลาโจมเหาะโจม
ยกย่อครับ
โจม
ปลาครับ
ยกย่อครับ
ปลาครับพี่น้อง
โอ้ยมีตัวน่ะ
เบิ่งผลเต็มเลยครับเป็นคู่เป็นกระสอบเลย
ลูกอีสานพานจะเป็นครับผม ลูกอีสานพานจะเป็นครับผม
เบิ่งผล มีหอดสร้างครับพี่น้อง
น้องมาหาครับผมน้องมาหาก็เลยพามาโจมปลานี่
หลาย
ปลา
โจมปลา
แห้งครับ
ครับโจมปลาก่อน
คำคำโจมง่ายๆนี่
เบิ่งเบิ่งครับหลายแห้งหลายอีหลีพี่น้อง เป็นตอนซ่อนครับอันนี้เอาเป็นคลิปไปเปิดเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อครับพี่น้อง
ปลาเงินคมๆในปลาปรากฏ
คันสิไล่สดกันสิยากผู้นังคนเพิ่นนั่นอนาจารอยู่อยากอายเพิ่น
ตึงใส่ถังครับตึงใส่ถัง แก่ผาโซ่เลยครับ
เพิ่นผู้นังคนก็แก้ผ้าโซ่อยู่ก็เลย บ่สะดวกสิไล่สดต้องขออภัยพี่น้อง
มาเบิ่งนะครับเด้อนี่
ยกขึ้นมานี่ซอยกันเก็บครับพี่น้องเบิ่งผลโอ้บักหลายนึงมีแต่
ปรากฏโชว์โชว์ปรากฏไงนะครับโชว์
วัยรุ่นครับ
โอ้ยปลากดใหญ่ครับผมนี่
ปรากฏไง พูดพูดพูด
ปอด
โอ้ย
ปรากฏตัวใหญ่นะครับ
พุ่น
นี่ครับปลากดใหญ่ครับผม
ใส่ๆเบิ่งโอ้ย
เบิ่งเนี่ยครับนี่
เบิ่งเบิ่งครับพุ่น
นี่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 
เป็นไดครับพี่น้องหาอยู่หากิ้นอันนี้
โอ ยหาอยู่หากินแบบ
ขั้นต่ำสี่นาที
อยู่ระยองนะครับพี่น้อง
แบบ ลูกอีสานพานจะเป็นครับผมมาหา
เห็นบ่ครับเนี่ย
ปลาตองก็มีนี่
ในเมือง
อยู่ไสก็บ่อดตายครับพี่น้องคนอีสานหาอยู่หากินเป็นครับ
ในเมือง
ปลาตอง
กินง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้อง
ในในเมืองมีดานครับผมบ้านนอกกักดางครับ
โอ้ อืม
ก็เลยได้กินปลาครับ
<laughs>
ในเมืองกักดานได้เงินเด้อครับเด้อแต่ว่านี่ในบ้านนอกนี่ไอ้
เออ บ้านนอกกักดะกัก
โจมปลา
ได้ปลา
ด้านได้กินปลาครับ
ครับโจมปลาเอา
อันนี้เพิ่นเอิ้นโจมเอาเนาะครับพี่น้อง
โจมครับโจมปลาครับผม นี่แหละครับเฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องเฮ็ดยาก
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด สิไปเฮ็ดอิหยังกินกินอยู่นี่สามจังหวัดก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยน้องเอ้ย
หลายแฮง
มีแต่ตัวงามๆเฮ็ดส้มโอ้ยปลาปลากดกับต้มต้มแซ่บต้มส้มนี่โอ
สิบ่ได้เอาไปเฮ็ดส้มบ่ <laughs> ปาน ต้มเนาะ
้
ไปเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวสิ
อันนี้ปลาขาวหน่อยมันบ่
ปลาขาวซอย
คอยติดตามเบิ่งว่าอาจารย์เติร์ดสิเฮ็ดอีหยังสู่กินพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพุ่นน่ะเป็นน้ำห้วยครับพี่น้องน้ำห้วยน้ำคลองครับ ปลาหลายแห้งว่ามันขังไว้ว่าซั่น โอ้เบิ่งพุ่น คนหาอยู่หากินหลายครับ
ไม่ต่างกันเลยพ่อพ่อจับเสือออกให้ไอ้แบงค์นั่นน่ะ
พี่
เอาใส่กางเกงเติร์ดใส่กางเกง มาขอกล่องน้ำเพิ่นนี่
เอาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ไม่เคยพ่อนะอาจารย์
ต้องขออภัยด้วยครับพี่น้องเบิ่งสิบ่ค่อย
ระวังระวังเงี้ยมันพูดนะ
อันนี้ปานใดแนวอยู่น้ำทงน้ำทาพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำไห้น้ำหน้าก็
จับหางระวังระวัง อย่าไปจับหางจับหัวมันไหม
แบบนี้แหละครับแบบลูกทุ่งบ้านๆครับพี่น้อง
จับหัวจับหางมันมันดีดใส่ปั๊บเลยนะ
มามามาพี่น้อง
เบิ่งผลอาจารย์เติร์ดมาแล้วครับอาจารย์เติร์ดมาแล้ว
โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วจับปรากฏจับ
อันนี้ปลาอะไร
ปลาขาวครับผมไอ้ปลากาปลากาบ้านปลาหนอกเข้าห้องปลากา
เบิ่งเด้อคัน
เหมือนปลาหมอเลยนะปลานิดหน่อย
คันดับไปก็แสดงว่าแบตเบิดครับพี่น้อง
ปากกาปากกา
ปลานิดหน่อย
ปลากาปลากา
ตัวหน่อยก็ปล่อย
อันซ่อนหลายครับเบิ่ง
ปากกาหน่อยๆปล่อยเลย
โอ้ ตอนนี้เลือกได้ครับพี่น้องเอ้ย
อืม
มากแบบไหนก็เลือกเอาครับบ่พอใจขนาดก็โยนลงน้ำครับ
ปากกาหน่อยๆปล่อยลงเลย
ขันมากก็โยนใส่คูถังครับ
ตัวน้อยๆตัวน้อยๆอีข้านขั้วเกตครับพี่น้องขันยิงนกอีข้านลกขน
พุ่นแล้ว
ไหนนี่นะตัวน้อยๆไม่เอาเลยครับ
เบิ่งปลาเข็งอยู่
โอ้ยปลาขาวปลาขาวสอยเอาครับ
บอกปลาขาวสอยเอาเบิด
นะ
ปลาเข็งหรือปลากระเดือดดิ้นเด้งๆอยู่นั่น
แยกไม่ออก
ปลาหมอน่ะปลาหมอปลากาน่ะ
กินลงน้ำ
กินน้ำน้ำด้วย
โอ้
อันนั้นบ่เอาติปลาเข็งนั่น
ปลาหมอไม่เอาเลยครับ
นี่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 ตัวขนาดนี้นี่โยนโยนลงนะฮะ
คือว่ามาสอนกุ้งครับ
จับมาสอนกุ้งพอดีมายกย่อน้ำ
มันตัวใหญ่อยู่เด้ ใหญ่อยู่เอาเอา
เอานะ
เออ
จะได้
เสียดายครับพี่น้อง
เออ พี่ปรากฏ
เอามาเด้อเดี๋ยวอาจารย์เติร์ดเราสิเฮ็ดแนวอยู่
เออยกโซ่เนี่ยยกโซ่เนี่ยครับ
พี่พี่พี่ครับ
กินสู้กินครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งครับปรากฏครับ
บู
ปลาฉลาดปลาตองปลาตอง
๊ย ตัวใหญ่แห้ง
ปลาตองปลาตอง
ปลาตองปลากายก็มี โอ้โอ้โอ้เอาไปลาบครับพี่น้องแซ่บแห้งลาบเหนียวครับ
เออ
นี่หอยกิบกี้
หอยเชอรี่ยัง
หอยเสรี
หอยเชอรี่
เอาใส่ถังไปเลยหอยเชอรี่ หอยถังหนึ่งบ่พอดอกนี่ต้องไปหาถังมาเพิ่มได้นี่
โอ้มีหอดปลารด มันน่ะ
ประหลาดประหลาดนั่น
ปลารดหน่อย
ประหลาด
ประหลาด
ปลาหลาด
ประหลาด ประหลาดหน่อย
ปลารดกับปลาหลาดมันคือกันได้ลูก
ปลาหลาด
มันคือกันนั่นแหละแต่มันอยู่ที่มันไล่มัน
ตายละนอกเหรอ
นี่แหละมัน
เดี๋ยวไปจับหางมาได้ปรากฏเดี๋ยวไปจับหางมันนี่
โว้ย มันดีดเขาตับโลดได้นั่นน่ะ
ดีด ดีดเขาได้นอนห้องไห้เบิดคืนนี่
แต่เงียงมันคือกับคุ้มนะครับจะจับถือ
ปากกาหน่อยหน่อยๆซ้ำนี้บ่ต้องเอาดอก
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้ยสุดยอดเลยครับ เอาจัก หานาทีกับพ่อเนาะ
อืม
กุ้ง
พ่อหอมปากหอมคอเนี่ยเบิ่งเอาเนี่ยนี่นี่นี่ปลานี่ตัวหนึงเนี่ย
กุ้ง
เอาใส่ถังไว้นี่ปลาหลาดเนี่ย
กุ้งกุ้งยำเลยยำเลยกุ้งก็ยำเลย กุ้งเต้นก้อยกุ้งเต้นนี่โอ้ยสุดยอดนี่ประหลาดนี่นี่นี่
เอาไว้ไหนเอาแยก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 ไว้แยกไว้
นี่นี่ประหลาดประหลาดเป็นจังซี่นี่นี่
นี่ประหลาดเห็นบ่นี่
เบิ่งครับพี่น้องนี่เบิ่ง
นี่
ปลากระทิงหรือประหลาด
เบิ่งไล่สักครับพี่น้องสักไว้กันหมาถามเนี่ย
ว้าย
นี่นี่นี่ชักเกอร์ชักเกอร์
ปลาช็อกเกอร์ ชักเกอร์ ชักชักบ่
เบิ่งเบิ่งโอ้เบิ่งพุ่น เบิ่งพนักงานเก็บปลาครับพี่น้อง หลังจากเก็บปวกแล้วแล้วก็มาเก็บปลาครับ
จ้างจ้างจ้างมามือละสามร้อยนะครับเก็บปลามันหลายหลายต้องจ้างนะ
ปาดบอกหอย
อืม
นี่ครับลูกอีสานพันธุ์จำเป็นของผมนี่ล่ะเฮ็ดจังซี่ล่ะลูกอีสานนี่
ขมแม่
ปลามันหลายแห้ง
เอาพ่อสำนีเนาะครับ